ขนค่ะขนกัปตัน แอบไปเข้าสวนกระตามาเนี่ยขนดูหน้าดิ หน้าเป็นไงง่วงนอนอ่ะ ง่วงนอน ฉกปกหมดเลยฉกปกหมดเลยครับ เดี๋ยวกินนมก่อนนะลูกนะ กินนมนะยายทำนมให้กินนะ กินนมแล้วจึงนอนนะลูก ไปเล่นเลอะมาเนี่ยกินนมก่อนเดี๋ยวยายพาไปว่ายน้ำอีกลูก กินนมก่อนนะ กินนมก่อน นมอุ่นๆนะครับ อันนี้นมสำหรับสุนัขนะคะ ให้กัปตันกิน จะมีโปรตีนเยอะนะคะเสริมสร้าง กล้ามเนื้อความแข็งแรงให้ร่างกาย ให้กัปตันกิน เมื่อกี้เข้าไปดีดที่สวนมามั้งคะ ตัวเปื้อนหมดเลยค่ะกัปตันตัวเปื้อนหมดเลย ดูสิคะขน ค่ะ อันนี้ช่วงบ่ายของวันค่ะช่วงบ่ายกัปตันก็จะดื่มนมนะคะ ดื่มนมเสร็จแล้วก็ล้างตัว ล้างตัวให้สะอาดแล้วก็นอนพักเอาแรงสัก2 ชั่วโมงนะคะ แล้วเย็นๆก็ลงไปออกกำลังกายทำไมกินนิดเดียวเอาอีกไหมลูกอีกไหมมา อีกไหมอีกไหมลูก พอแล้วพอแล้วเหรอง่วงนอนดูดิ ดูดิดูดิ ดูสิคะ มาลูกมา มากัปตันมา มากินนี่มาตรงนี้มาตรงนี้ ตรงนี้ครับมาตรงนี้ครับ มาลูกมา ไปแล้วไปหลังบ้านแล้วครับมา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 หายายมาลูก มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ยายให้ตังค์ <laughs> ให้กินนมต่อสิลูก กินไม่ค่อยเยอะค่ะกัปตันค่ะ